ห้า อัสสาสปตสูตรว่าด้วยพูดถึงความโล่งใจ สามร้อยสิบแปด ชัมพุขาทกะปริพาชกถามว่า ท่านสารีบุตร ที่เรียกกันว่าถึงความโล่งใจ ถึงความโล่งใจ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกษุจึงเป็นผู้ถึงความโล่งใจ ท่านสารีบุตรตอบว่าผู้มีอายุ ภิกษุรู้ชัดความเกิดความดับคุณโทษ และเครื่องสลัดออกจากผัสสายตนะหกประการตามความเป็นจริง ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แล เธอจึงเป็นผู้ถึงความโล่งใจ มีมรรค มีปฏิปทาเพื่อทำให้แจ้งความโล่งใจนั้นอยู่หรือ มีมรรค มีปฏิปทาเพื่อทำให้แจ้งความโล่งใจนั้นอยู่ มรรคเป็นอย่างไร ปฏิปทาเพื่อทำให้แจ้งความโล่งใจนั้นเป็นอย่างไร ผู้มีอายุ คืออริยมรรคมีองค์แปดนี้แล เพื่อทำให้แจ้งความโล่งใจนั้น ได้แก่หนึ่งสัมมาทิฏฐิ ถึงแปดสัมมาสมาธิ นี้แลคือมรรค นี้คือปฏิปทาเพื่อทำให้แจ้งความโล่งใจนั้น ท่านสารีบุตรมรรคดีจริงหนอปฏิปทาเพื่อทำให้แจ้งความโล่งใจนั้นดีจริงหนอ และควรที่จะไม่ประมาท อาสาสปตสูตรที่ห้าจบ